เติร์ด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 
ตรงนี้วอร์ดีโบเนี่ย โดนยิงปืนตุ้มตั้มมึง
รอไว้หน่อยเข้าไปเอากลาง
น้อยก่อนรอก่อนรอก่อนทำตัวหน้าเด้าก่อนบอดป่ะวะ
น่าจะบอด
กลับเลยกลับไปไม่เอาเลสนี้
เอาเนี่ย
มึงจะบวกเลยเหรอมึงไม่
ไอ้ที่ก็สร้างความได้เปรียบไงเอานู่นนี่นั่นให้ได้
คิวก็ไม่มี
เอา
บอดล่างนะ
ไปด้วยจ้า
เฮ้ยไม่ตาย ไม่ตาย ถอยถอยถอยกูไม่มีมานาไม่มีเลือดด้วย
ไอ้สัตว์
เวก้าเข้าเวก้าเข้า
ยิง กัน3ตัวอีก
บอกอยู่ว่าเวก้าเข้า โอ้ยกลับให้กลับตั้งนานแล้วไม่กลับกัน
มึงบอกตอนมันเดินมาแล้ว
กูติ๊กตั้งแต่มันอยู่มังกร
ก็เดินไล่อยู่
มาเดมาเดมึงเห็นไหมน่ะครึ่งหลอดน่ะนะก่อนกูจะตายเนี่ย
ระวัง ตาย
ตายซะอีก
พี่กล้าเดี๋ยว
เอาอยู่เนี่ย
มันบอดปะ
ได้ไหม
ไม่ได้
กูได้แล้ว
สวยสวยสวย ไอสัตว์
เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวเฮ้ย
อุ้ยเหี้ยมาจากไหนวะ มานาไม่พอใช้จริงๆว่ะ
Nope.
เออ
มันอ้อมหลังมึงเปล่าเนี่ยมาดิ
โอ้ยเหี้ย
ผมบอกตรงนี้
ไปไหนละ
อยู่ในเนี่ยแหละ เนี่ย
โอ้ยเหี้ย
กูตัวเข้าหลังไอ้ห่ากูไม่ใช่ตัวเข้าก่อน
เขาก็มึงป่าถ้ามึงโดนมันจับมันก็จบป่ะ
โอ้ยสัตว์
เอ้า
The things we whisper in the dark.
ไม่ไกลขึ้นเลยเฮีย up level skill
โอ๊ย หืม
ไปกำลังไปกูว่าแล้วไง
Just looking for that special someone to torment. That's it, love.
เปรี้ยวไอสัตว์ โอ้เยี่ยเยี่ยเยี่ย
ลงไปลงไป บอกเด็
ผมไปเดือหำ อะไรจีจีเวก้าเป็นไร ห้องไห่ไกลขันละวะ
A little bit of heaven before the
โอ้นิดเดียว
ไม่เสียอันตีว่ะ เชย
ยังได้อยู่นะไอ้เหี้ย บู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 มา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  เอาให้ได้นะ เอาให้ได้เอาให้ได้เหี้ยเอาให้ได้
กูตายไอ้เหี้ยไม่คุ้มป่ะ ไม่คุ้มเลย โอ้หวอดเยอะดีเลยวะ
ยังไงล่ะอ้าวได้เฉย ว้าย
เอาตัวอยู่วะเฮีย
เวก้าเวก้า
ใครสาดได้ไหม
กูไม่สนน่ะเออกูได้เวก้ากูพอใจ
ไอ้เฮียไหม
เจได้เงิน300อะกูไอ้สัตว์เอ้ยบ้าแล้วกูบ้าแล้ว
กด skill ผิด
Sorry I'm sorry I'm sorry I'm sorry man
Let's sneak around. That's it, love. Let your guard down. ไม่โดนอะไรวะ They all look the same in the dark. Nope. เอาไม่ถึง แม่งเอ้ย
พอได้ไหมพอได้ไหม
เอาไปเดี๋ยว
I'm thank you thank you I'm อยากได้อันนี้นานแล้ว
ได้ที่อะไร
บูนี่แหละกูจะได้ปลาจนรัวๆเออศิลปะมันคือการระเบิดนะ
<laughs>
จากไหนดีอะละ
สุดท้ายตายห่าแล้วมึงรู้ปะมึงรู้ใช่ไหม
เอาว่าตัวสร้างสีสันนะมึงตัวเหี้ยอะไรโกงชิบหายเลย กินดินเนี่ยกินดินแล้วแม่งเป็นระเบิดตอนแม่งตอนโดนชกมายิ่งโกงไม่ตายแล้วไงเออเป็นอมตะไงทำเหี้ยอะไรก็ได้ เออเยอะเยอะเยอะ นี่นี่ นี่ นี่ แบบมันการระเบิดนะ เหี้ยเกือบตายกู
You need to relax.
ศิลปะในการศิลปะมันคือการระเบิดนะไม่ใช่การระเบิดเฮ้ยไอ้เหี้ยมันพูดเหี้ยอะไรวะจำไม่ได้ศิลปะมันคือการระเบิดนะนี่แหละทุกอย่างไม่ดู
กลับไปดูใหม่ไหม <laughs>
กูแฟนวันพีซไม่ใช่นารูโตะศิลปะคือการระเบิดนะ
That's it, love.
โอ้ยเหี้ยตายเลยตัด
อ้าวอ้าว
พอดีเนาะ
อ้าว กายจังหวะพอดีแล้วศิลปะคือการระเบิดนะ ไม่จบไม่จบ
โกงความตายเฮีย
ศิลปะคือการระเบิดนะ
<laughs> โกงความตายที่หมาย
แม่งพุ่งมาเอากูอย่างเดียวเลยนี่ skill สองดีเลยพอดีกระโดดหนีก่อนแล้วกู โดดหนีก่อนได้เปรียบ ศิลปะคือการระเบิดนะ กูนี่แหละได้เอได้เอสได้เอส
จริงยิงโคตรโหด
ฮะ
จริงยิงโคตรโหดจริง
โอ้ทาเด็ก เลี้ยงซะแบบอิ่มน้ำสำราญ ไอ้เหี้ยระเบิดกูระเบิดไอ้เหี้ยไม่ตาย
เอา
เป็นบ้าอะไรกันมา
พาตายสาเจ
เธอตุ๋ยไม่ตุ๋ยที่ดีมีกลางแล้วมีป่าแล้วกูต้อง support สินะตัวไหน support เก่งๆมา
หลังจากที่คุณหยุดการเคลื่อนที่แชมเปี้ยนศัตรูแล้วครับป้องกัน
ตัวไหน support
อะไร support
มีซิมีโกกลางเหรอไม่นะตัวไหน support ดิโซน่าไหม
โซนา support เหรอจะโซนาเหรอ จะดีเหรอดีใช่ไหมแล้วแต่มึงเล่นแล้วก็เล่น
ป๊อปปี้ป๊อปปี้นามิเนี่ย นามิ up อะไรก่อนวะ
ไม่รู้ Google อัพไปก่อนวะอัพหนึ่งก่อนเหรออัพสองก่อนสองกระทะพ่นไฟใช่ไหมเคลื่อนที่ไปข้างหน้าพ่นไฟออกมาและไม่สามารถถูกหยุดได้เป็นเวลา 0.75 วินาที
มึงไม่เขียนว่าต่ำกว่าหนึ่งวินาที
<laughs> เล่นไม่เป็นนะเนี่ย
ไม่มีแบบ buff แบบเมื่อนามิเดินอยู่ในแม่น้ำกลางแบบจะทำให้เคลื่อนที่เร็วเพิ่มขึ้น 25% ก็ว่าไป
เพราะว่าเขาเป็นปลาใช่ไหมอะไรอย่างงี้
นางเงือกเมื่อทีมสามารถโค่นล้มมังกรน้ำได้นะเขาจะได้มีแบบการเล่นหลากหลาย
โกงชิบหายเลย <laughs> แม่ง
แล้วก็พ วก
อยู่ในน้ำแม่งเก่งขึ้นเงี้ย
ป่าเคลื่อนที่เร็วอย่างเดียวดิ
อุ๊ย มันแรงจังอะ ไม่มันแรงจัง เอ้า กดผิดหันหน้าผิดทาง
เว้ ย
หันหน้าผิดทางไว้ เอ้าไม่โดนอ่ะ
หน้าตาแม่งโคตรเหมือน support ฟอร์จูนคุกกี้
เอ้า โอ้โหแรงว่ะ มาแล้วจ้ากู โอ้โหแรงว่ะโคตรแรงเลย พุ่งชาร์จสร้างความเสียหายกายภาพ 80 แก่ศัตรูที่ถูกชน ถ้าออนพุ่งปะทะกับกำแพงหรือสิ่งกีดขวางต่างๆจะเกิดขึ้นกระแทกรอบๆและยกลอยขึ้นเป็นเวลา 1.25 วินาที
มาอ่านนี้อะไรตอนนี้มึงไม่ อ่านก่อนดิมันโดนกดของกูอีกแล้วมึงอะ
ก็บอกอยู่ว่าเล่นไม่เป็น
เวนั้นนี่กูเล่นคนเดียวพอ
บอกอยู่ว่าเล่นไม่เป็นเอ้ย เออ
อ้าวโดนเล่มเพจว่ะเปรี้ยวเลยครับผมเปรี้ยวเลยครับผมเปรี้ยวครับผมไม่ได้อาบน้ำครับ
เปรี้ยวแล้วเหรอ
เปรี้ยวดิ
เปรี้ยวบ่อยเหรอ
มีอันติทำอะไรช่วยอะไรได้ เน็ตกูหลุดแล้ว เหรอ
เออได้ยินอยู่
ยีครับยี
เฮ้ยเกือบตายนิดเดียว มาเลยจ้าหมาจ๋ามาเลยจ้าโอ้ย
เออตรงนั้นเห็นไหม
โอ้
ไม่โดน
เออไงล่ะ เออ นะ น้องออน
โอ้ เสียงแต่ ชื่อมันเสียงแต่
เสียงแต่อะไร
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเสียงแต่ไงชื่อมัน
อ๋อออนอ่ะนะ
เออ ดูดิอ้วกแป๊บเดียว
ใครอ้วก
ไปอ่ะ ไปมึงยียียีจริงยีจริง ยีจริงยีจริง ยีจริง
เออเอา
โอ้ยนั่นแหละ
ไงล่ะ
กำลังไปกำลังไป
โอ้ my oh my god oh my god oh my god
อดทน ไว้มาหากู มาหากูมาหา กู มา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  โอ้ยยีจริงมันตั้งท่าสตาร์ทรถเมื่อกี้นี่
สตาร์ทรถนะ
เออ
ไอ้มัน
โอ้ยตายตายเหี้ยเลย
อุ้ยโอ้ สามแล้วน่ะ
ไม่ได้ไม่สามหรอกอุ้ยเหี้ยบิ้งไก่ยังวะ
สาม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  มันบอดพอดีวะ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ยีเข้าหลัง
ก็ยีเอากูนี่ไง
ซิก
เอาเนี่ยเอายีเหี้ยเนี่ย
เฮียหมาตาย
มาตายเดี๋ยวแม่งโดนเอากาลิน่าเอาเนี่ยต้องเอาเหี้ยนี่แม่งก่อน กาลิน่าเนี่ย ถ้าไม่เอาแม่งก็เปรี้ยวเห็นไหม
เออ
นะได้แล้วน่ะ นั่นไงยียียี
โอ้
ยีแม่งมาหลังเงิน ถอยมาถอยมา
พี่โพด
ตาลีน่าไอ้เหี้ย
เอา
ตาลีน่าไอ้เหี้ย ตาลีน่าไอ้เหี้ย เอามันดินั่นน่ะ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 ปั่นอีกแล้วน่ะ
โอ้โหเอ้ย
คุยสองตัวสองตัวไล่เอากูอ่ะ แม่งพอ จระเข้กับไอ้เหี้ยนั่นวิ่งมาเอากูก่อนเลยอ่ะ